ฝนสิตกหรือว่าแดดสิออก บ่าวกึ่มก็ต้องมาหาเก็บผักคือเก่า มาช่วงบ่ายๆ ครับมื้อนี้ เพราะว่าช่วงเช้าฝนตก ยังบ่ทันเต็มดีดอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปเก็บต้นอื่นแน่ เอาต้นละน้อยก็พอ ไปไปไป รถอยู่ไส เร็ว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  ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ